สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะกูจะพาเพื่อนๆมารับบุญร่วมกันนะคะ เราจะมีงานบุญกฐินของอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครค่ะ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 พฤศจิกายนนะคะ วันที่ 2 พฤศจิกายนก็เป็นการตั้งบุญกองการตั้งนะคะกองกฐินนะคะ ที่อำเภอไว้ก่อน แล้วก็วันที่ 3 ก็คือจะแห่ไปที่บ้านยางคำหมู่ที่ 5ตำบลสว่างแดนตำบลโคกไอคำสะอาดนะอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะแล้วก็ผู้รับบุญร่วมกันนี้นะคะท่านอินฟลูเอนเซอร์
ขออนุญาตอาศัยร่มเงานะคะ
ใส่ร่มเงานะถ้าจะได้ยินเขาแหล่นะคะ ฟังไม่ออกเหมือนกันค่ะพูด <laughs> แต่ฟังแล้วฟังนี่นะคะ บุญกองกฐินสามัคคีของอำเภอเรา
สำนักงานพัฒนาชุมชนเดินทางมาแล้วใกล้ถึงของอำนวยการ
และนี่ทีมงานเรา โอ้เดินสุดเดินสดเลยนะคะ
ย่างเข้ามาย่างเข้ามาเด้อหัวหน้าทาน แมน
นี่นะคะท่านธนาการอำเภอนะคะ เป็นประธานนะคะเป็นเจ้าภาพนะคะ
ขอบคุณครับท่านหัวหน้าพัฒนาชุมชน พร้อมคณะ นะครับใกล้เที่ยงพอดีก็เลยนำวัตถุปัจจัย นะครับมอบไปพอดีเห็นจังหวะพอดีเลยวัน เนาะ พร้อมคณะ
5 โมงเย็น
นะครับ
เป็นไงคะอิ่มบุญกันทั่วหน้าไหมคะ
มาร่วมสมทบ
ยังไม่อิ่ม
ครับเนาะ
ยังไม่อิ่มนะคะ ต้องมารับบุญกันอีกนะ
ต้องมารับบุญกันก่อน
ต้องมารับบุญกันก่อนนะ
แมนหมายกำหนดออก5 โมงแลงเด้อหัวหน้าเด้อ
บอก
ว่างพวงหลีดพระราชทาน สวดแล้ว4 โมง
อะไร มันคืออะไรอ่ะลองชิมให้ดูหน่อย มันคือลูกอะไรจ๊ะ
ไม่กล้านี่เพื่อนเอามาใส่กองกฐินไหม
อ๋อบอก
อันห้องอันน้องยังน้องอ้วนมาไทยเห็นแล้ว
แม่ย่าสวัสดีจ้า <laughs> แม่ย่ามาทำบุญมา
กินส้มตำ
แล้วเบิ้ลเราไปไหนแล้วต่อคะ
แฟนเราต้องเป็นของเขา คำเชิญว่า
โอ้ หอม
บอกให้เรา
มารับบุญ
นี้ไปช่วยงาน
รับบุญพร้อมนะคะ
ช่วยงานเขาให้ช่วยงานแล้ว
ไหนมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไง
สังหา ขึ้นไปต้องไปวันงาน คนงานน้องเอา แล้ว
พี่เตือนสวัสดีจ้าสวัสดี แม่สวัสดีค่ะสวัสดี อู้กำลังหั่นไอ้นี่อยู่เลยเนาะถั่ว อันนี้ โอ้ยนี่มีมะขามมะเขือฮะ
ขอดมหน่อย ขอดมหน่อย
อุ้ย
มารับเป็น
โอ้ยเป็นไงบ้าง
เหมือนกับไทยไอ้นั่นทำเลย
หอม
สุดยอดเลย
แซ่บ ใช้ได้ไหม
ปลาร้ามาจากสงคราม
โอ้
มาจากสงครามเลยนะ
นี่นะเพื่อนๆ นี่นะคะ
ดิบนะ
ว้าว
ดิบหรือสุก
สุกหรือดิบ
น่าจะดิบ
ครับ
หอม
นะครับของคนสับของแสงหน่อยนะครับมีเด็ก เดี๋ยวค่อยเอาไปจุดกันเนาะ
โอ้มาเป็นกะละมังเลยขนมจีน
หาน้ำก่อนไม่มีน้ำ จะได้น้ำ
ต้องตรวจเช็ค ร่างกาย ไม่ต้อง ไป แพ้เดี๋ยวมันเรียวแรงลงมา ร่างกายไม่ไหว ก็ต้องอาศัย ต้องคอยระวังเดี๋ยวปวด ใจเมื่อ ห่วงใย พวกป่าไม้ห้ามสูงไม้ คอยจ้อง ลงอิจฉาเบียของ อย่าไว้ใจ ได้ไม่ลง ก็ร่างกาย
หมดน้ำนั้นอร่อย เพื่อนๆคะเราได้บุญมหาศาลกันมากเลยนะคะ ดูจากนี้ได้ค่ะนี่ค่ะแต่ละคน บุญกฐินนะคะ อันนี้ด้วย น้ำ
รับบุญนะ
รับบุญค่ะ รับบุญค่ะ บุญมหาศาล บึบ
แจ่วเมื่อเช้า อันนี้ออมเนื้อนี่นะ เมื่อเช้านี่